อันนี้เครื่องไม่แรงต้องจูงมา นี่ เจอเครื่องสามพันไหม โดน โดน โดนครับ ชะโด คอกระโดลองมาแล้วครับวันนี้ก็ใช้เป็น GoPro ตัวเดียวนะครับ GoPro สิบครับผมสิบ Black ก็นะครับ กล้องหลังไม่ได้มาคือ งานรีบ ก็เดี๋ยว ใช้เป็น GoPro ตัวเดียวจบเลย ก็สภาพหมายนะครับเขื่อนสียัดครับผม ก็เนี่ยครับสภาพ ก็เรือบานเลยครับ มาก็โหเยอะเห็นเยอะมากแล้วครับเขาก็มาหาตีคอกชะโดนะครับมันเป็นช่วง ฤดูคอกของเขื่อนนะครับก็มีทุกเขื่อนตอนนี้ลองหาดูครับผม แต่ว่า หาตีเขื่อนที่มันใกล้บ้านนะครับผมเขื่อนสียัด โอเคครับผมเดี๋ยวรอรับชมนะ น้าเจ๋งพามาเชือด กัดอยู่ในป่าครับ ปลาน่าจะไข่อยู่ในป่าเยอะ ปลาจับคู่ อยู่ในป่านะครับกัดลูกปลาตุบตับตุบตับอยู่ น่าจะเป็นพวก มีแต่ชะโดครับแถวนี้ เจอสามข้อละสามสี่ข้อละ เจอ เจอแต่น้ำสองอยู่คอกเดียว ที่เหลือยังไม่มีอาการเลยนะ ปลาเดี่ยวเขากัดไม่โดนทีนึง ข้างในนั้นน่ามีคอกเยอะ ไม่มีคอกเขาอาจจะจับกับคู่เยอะข้างในข้างในป่านะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย น้ำน้อยอยู่ น้ำลึกไหมเนี่ย เอา คอกอยู่ตรงไหน น้ำลึกยังไม่รู้ ข้อกระโดไหมเนี่ย โดนโดน โดน โดนครับ ชะโด คอกระโด จริงๆด้วย โดนแล้ว มาตะไคร้ก่อน โดนแล้วครับโอ้โห คอกนิดเดียวตัวใหญ่ยังอะ โอ้โหแรงดีแรงดี โอ้โหติดเต็มๆครับผม เรียบร้อย เจอเยอะมากครับเจอเยอะคนเยอะ โอเค มาแล้วครับตัวแรก โอ้ ดูสภาพครับคนเยอะมาก คนเต็มไปหมดเลย แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเรือแบสครับคนเข้าไม่ถึง สู้ขยักไม่ได้ ตีปุ๊บกัดเลยด้วย นี่ สามโลกว่าครับผม กัดเป็นทีเล็กนี่ ก็เป็นงานตีคอกนะครับ เป็นตอนนี้ใครจะมาตีเขื่อนทำเขื่อนนะครับ ก็จะมีแต่ลูกคอกชะโดนะครับ ยิ่งเขื่อนสียัดนะครับ ปลาช่อนหายากแต่ว่าลูกคอกชะโดนะครับ เยอะมหาศาลครับนี่ครับ มาเอาออกได้ โอเคครับผมสามโลกว่าแน่นอนตรงนี้ ก็เดี๋ยวเก็บไปนะครับผม ลูกคอกมันเยอะครับปล่อยไว้ก่อนนะครับบานเบหมดเลยนี่รถก็รถตกปลาหมดเลยครับคนตกปลาหมดเลย น้าเจ๋งมากับน้าหนึ่งแล้วก็น้าฟ้าครับผม โอเคครับผมฝากเขาด้วยนะครับ เป็น ทีเล็กครับผม งานคอกงานปลาเดี่ยวครับใช้ได้หมดครับผมตอนแรกคิดว่าเป็นคอกปลาช่อนด้วย แต่ว่านะครับ สภาพใหม่ ปลามันอยู่ในป่านะครับก็ขี่เลาะๆหาดูนะครับ โอเคครับผมไซส์สวยเลย มาแล้ว อ้วนตาบเลยครับปลาตัวกลมๆเนาะโอเคครับผมทีเล็กครับผม ฝากผลงานนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาตีเท่าไหร่ครับแต่ว่าเนี่ยครับ การที่เราไม่ตั้งใจมาตกปลาแล้วมันจะหมานมาก โอเคครับผมฝากด้วย ฝากทีเล็กครับผมนี่ งานเราๆครับใครซื้อไปก็บอกได้คำเดียวว่า จบครับผมคือ ใช้ทนทานทนทายาทนะครับ ลองดู โอเค รู้เรื่อง คอยดูครับนู่นทางลงทางลงรถมาเลยอยู่ตรงนั้นนะ ข้อข้อมันอยู่ริมนะครับ อยู่ริมริมเลยเนี่ยครับลอยรถลงมาเห็นปะ ข้ออยู่ตรงนั้นครับ ก็ขี่พายเรือไม่ได้ขี่รถนะพายเรือ เมื่อกี้จะบอกจะขี่เรือแล้ว คอกอะไรไม่รู้ ช่อนหรือชะโดก็ไม่รู้ เนี่ยคอกอยู่ตรงนี้ อ่ะ เฮ้ยคอกปลาช่อน โอ้กัดไม่โดน คอกปลาช่อนนะผมตกปล่อยไปนะจะเปลี่ยนเหยื่อกัน ตกปล่อยไป มันไม่ใช่ชะโดครับเป็นปลาช่อน เปลี่ยนเหยื่อกัน เดี๋ยวส่งเม่นแดงลงไป กัดสองทีแล้วกัดไม่โดน น้ำมันคงน้อยอะตรงนั้นอะ เรียบร้อย ตกปล่อยไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข็นเรือไปตรงที่มันมีคอกนะ ขึ้นมาก่อนแล้วกัน อุ้ย นึกว่าชะโดพี่พลาดไปแล้ว <laughs> แล้วเจ๋งกำลังว้าวุ่น อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบเป่งละ ว้าวุ่นเลยเนี่ย สายติด อือ ปล่อยสายเยอะเกิน ไหนอะคอกอยู่ตรงไหนอะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไหมหรอ คอกอยู่นี่นี่ เดี๋ยวไปปล่อยตรงคอกมาเลยนะครับ เนี่ยคอกปลาช่อน แนวน้ำตื้นนะครับเนี่ยครับเป็นทางลงมาจาก เขานะครับ กันเขื่อนนี่ครับคอกปลาช่อน เดี๋ยวปลดกันนะครับก็ ปลาช่อนเดี๋ยวเลี้ยงมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะ ให้มันออกลูกได้เยอะ นี่ครับ เมนยางแคะครับผม ปลดปล่อยเลยนะครับผมนี่ ไซส์ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ คือช่อนเขื่อนนี้หายากนะเนี่ย มันก็มีนะครับแต่ว่ามันก็หายากไงชะโดมันเยอะกว่าก็ มันก็จะหมดเอานะครับ อือปลดไม่ออกอ่ะ โอเคครับผมนี่กลับเป็นเม่นยางแคะครับผมเดี๋ยวโยนไปเลย อุ๊บปัง เรียบร้อย ปล่อยยัง ทุลักทุเลนิดหน่อย โอเคครับผม นี่กำลังแห้วกำลังแห้ว กัดเป็นเม่นนะครับกัดทีเล็กสองทีเห็นน้ำมันน้อยกัดไม่โดนครับนี่ครับอยู่ตามร่องรอยรถเนี่ย ก็ตอนแรกคิดว่าคอกชะโดเฮ้ยผมเม่นยางแคะปล่อยตกปล่อยไปนะปลาช่อน เฮ้ยผมดูเรื่อง ฝากผลงานด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สุดยอด ใช่ด้วยแดงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ย เฮ้ยกัดเลยเดินน้ำจะกัดจะกัด มันจะกัด จะกินกล้วยสักหน่อยเถอะ มันต้องนั่งนั่งดูจริงๆถ้าไม่นั่งดูมองไม่เห็นหรอก เมื่อกี้มันจะกัด อยู่นี่อยู่นี่ ก็เมื่อกี้ เอ๊ะเมื่อกี้ม้วนน้ำใส่ น่ะยังอยู่ตรงนั้น
เออเห็นละ ตายอยู่หรือวะ
ต้องนั่งนั่งที่มองเห็นไม่นั่งมองไม่เห็น ดันเข้าไปก่อน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่จอดไว้ก่อน
ไม่ยกเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่น่าจะยกได้อยู่นะ
ไปเยอะ เรียบร้อย มาอย่าง
มาอย่างไวเลย มาเป็นร้อย
บอลออกมาข้างหลังห้องเนี่ย
ไหน
ข้างหลังเนี่ย
นี่อ่ะไปนี่แล้วเมื่อกี้จะกัดอยู่
ห้องใหญ่
อันนี้คอกแดงเลยกำลังจะกัดแล้วเมื่อกี้นะ แต่เสียดายไปไหนแล้วอยู่ในก้อนนี่ไงออกมาแล้วพี่เนี่ยนะพุ่มเนี่ยเนี่ย
เออเห็นไหม
กินกล้วยกัน จะได้กล้วยกล้วย
ชอบกันเลย
<laughs> ออกมาแล้วไป
ข้างในไม่มีอะไรเลย
นี่อ่ะแดงเนี่ย
แดงอ่างต่างเลย
ท้องร้อง จ๊อกจ๊อกจ๊อก ตีก่อนโดนก่อนนะ
เอาไปกดปิดกล้องอีก ถ่ายอยู่ดีๆวะ
ยังไงยังไงออกมาแล้ว
หลังหลังหลัง
นะไปถึงตีสักไม้ก่อนเลาะเลียให้ก่อน
เรียบร้อยดิ สายยกด้วย
ไม่ทันไม่ทันเรียก เต้าเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวหน่อยเดียว
ตัวเล็กจังอ่ะ
เสร็จโจรเสร็จโจร
ลูกมาเมื่อกี้ฮะ
แม่มัน
จบจบแล้วอุ้ยอุ้ยออกซ้าย
ตัวไม่ประทับใจเลย
ตัวน้อยเดียวอ่ะ
ฮะ
ตัวน้อยเดียวจริงๆ
เฮ้ยมันอาจคู่มันอาจจะใหญ่
อีกตัวหนึ่งอาจจะห้าโลกินเด็กกับพวกเนี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย จิ้มน้ำอยู่นอกกัน
โอ้ยอยากอยากไปกัน เอากูก็เก่งก้าวหาญยืนบนยืนยืนเตียนอ่ะ
ไม่ ข้อ
อย่า ยิงไอ้นี่อยู่
สละเรือ
เดี๋ยวก็สละเรือทิ้ง
เหยื่อดีๆไม่กัดกัดเหยื่อติดหญ้า
อ้าวทำไมเรือถอยวะ
ครับตัวมันเล็ก
ลง เอา พันเชือกต้องพันอะไรวะ
สายพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่สายแล้ว
สายพันเอ
ยาต้นยา กินกล้วยอีกทีไงให้หมดสักที หิว
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่งั้นแหละ
ไอ้ทางซ้ายฉันแล้วนะ
ฮะ
อืม มันก็โดนเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา โอ้ยเดี๋ยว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 
ที่เดิมที่เดิม
ปรับเรือใหม่ก่อน
โอ้ยลม
เสร็จพร้อม
เฮ้ยโหพอดีเลย
หืม เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอะไรวะ
แต่ไม่โดน
เฮ้ยใหญ่ขึ้นแล้วใหญ่ขึ้นแล้ว
อืม
เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นเฮ้ย ไปแล้ว
มันกัดแล้วเนี่ย
กัดที่มันกัดเห็นเห็นอยู่นะว่ากัด
มันกัดจริง มันกัดจริงด้วย
เฮ้ย
จริง
อะไรวะ กัดแต่ อี
มันชอบสีชมพูแสดงว่าตัวผู้นั่นเลย
ต้นไฟนู้นแล้ว
เฮ้ย
ไอ้
เจ๋งว้าวุ่นละ ไปไหนแล้ว
ตายตรงนี้นะตายนะ
ข้างในเข้าไปยังพี่
เข้าไปแล้ว น้ำมันตื้น
อ๋อ ไหนมันเนี่ย
ที่เดิม
ฮะ
ที่เดิมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงเลย มันชอบจอกจอกเว้ย
ออกมานี่แล้วพี่
ฮะ
อยู่ในต้นไม้นี่
หลอกหลอก หลอก
มีการสับขาหลอกด้วย
เฮ้ยไอ้ลมนี่เฮ้ย
เอามอเตอร์ไซค์ดันเข้าเข้าหญ้าเลย
ฮะ
มอเตอร์ไซค์ดันเข้าหญ้าไว้ ตูม ยังยังยัง
ลมแทงด้วย
ยัง
เอาเอามันตะไกลลงกันไหมเหรอ
ดันเข้าไปในหญ้านะมันพาดหญ้าไว้
พันไว้ พันยาไว้บอลบอก
เออ จะได้ไปไหนไม่ได้
มันไม่กัดเหยื่อเฉยๆเลย
นี่กำลังศึกษาอยู่กำลังศึกษา
ไปไหนวะ
นั่นแหละตรงหน้าเลยตรงหน้าระวัง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่อยู่นี่จบแล้วพี่
จบแล้ว ติดหญ้าจบแล้ว
นี่นี่นี่อุ้ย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 
ลอง ลองหุยหุยอะไรก็ไม่รู้ กัด
ออกมาซ้ายออกมาซ้ายออกมาซ้าย
กัดหรืออะไร ตรงเนี้ยอยู่ประมาณตรงเนี้ย
เออ
นี่ไงเนี่ย ตรงเป๊ะเลยผมอะ อืมสักเจ็ดแปดโลก็ไม่ได้เนาะ
ฮะมีเหรอ
เอา
นี่เป็นแปดเก้าโลนี้
สามสิบโลยังมีเลย ถ้าตีไปแล้วก็ ปลากระพงขึ้นมากินทำไงนะโอ้โห
ว้าวุ่นเลย
<laughs> ดังอีก ตรงว่าปลานิลลอยไปหลายตัวเลยพี่แต่มันต้องมีแว่นอะมองไม่ค่อยเห็น
อืม แดงแป๊ดเลยว่ะ
แดงแป๊ด
ไวว้าวุ่น อืม เฮ้ยไอเรือนี่เฮ้ย
เป็นอยู่ลำเดียว <laughs> ประสบการณ์ไม่ค่อยมี
เฮ้ยไม่ยอมกัดเลย
ชอบสีชมพูเชื่อผมเลย นี่ครับ นี่โดยพี่หนึ่งใช้คันเบ็ดล้างเอาโอ้โห <laughs> ไม่มีหรอกไม้พายอ่ะ
ไปไหนอะ
นี่ออกทางขวาเนี่ย
นี่ไง
อืม
อ๋อ
จบละมันจบละ
มันก็แดงดีเนาะ
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไอตัวเล็ก
แม่โหโคตรใหญ่เลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหมุนหมุน
ไอตัวตัวเล็ก
ฮะ
มันมีอีกตัวใหญ่
เหรอ
เอาดิที่เดิม ที่เดิมไม่เอาแล้ว
กัดยากดิ
อย่างนี้ค่อยมันหน่อย
อุ้ยหวัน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 
โอ้มุยน้ำมุยน้ำ
อุ้ยอุ้ยหวัน
ไอ้ตัวนั้นถึงถึงโลไหมเนี่ย
เรียบร้อย
อยู่ไหมเนี่ย
มันจบแล้ว
ไม่อยู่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 
<laughs> อยู่
อยู่มันไม่ดิ้นอ่ะ
อยู่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่ ไม่อยู่หรอก
ไม่อยู่ถ้าอยู่มันดิ้นแล้ว
อืม
เอาตีไปก่อน
มัน
ดึงก็ได้เรือมันเรือมันไหล
อีกตัวยังกัด
เรือเลย
ไม่รู้น่าตัวตัวใหญ่กัดพี่นะ
ตัวเล็ก
สวย
เฮ้ย
<laughs> อะไรเนี่ยไอเป็นไอเป็น
ถ้าอยู่มันต้องดิ้น เนี่ยอยู่อยู่คาที่เลย
อยู่ละ
คาเดเลย
พี่ลองดึงออกไหม
เดี๋ยวรอมันไปก่อนเดี๋ยวตื่น เรือพี่มันไหลเข้ามา ตัดกำลัง
อืม
อ้าว
ยังไงที่เดิม
หมายกูต้องการการอย่างเขาพูดดันแม่งเข้าไปเลย
พี่ มันดันเข้ามาเยอะ อ่ะพักให้พี่พักให้พี่ดึงก่อน ดึงแล้วดึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงขึ้นแรงขึ้น
มันไม่แรงเข้ามาอีก
ฮะ
เข้ามาอีกเฮ้ยดันน้ำ
เหรอ
เออดันน้ำ
ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกคันตีให้ขาดใช่ไหม
ไปไหนแล้ว
หืม
อีกคันนึง
ไปไหนแล้ว
คันวางก่อนพี่เอาคันตีเลย
ไปโน่นแล้ว
ฮะ
ไปนู่นละ
ไปไหนอ่ะ
นู่นอ่ะ
นู่นตรงที่ลานตี
อ๋อ
กดดอตายไปแล้ว อุ๊ยโดดขึ้นไป
อุ้ยออกซ้ายไอ้เหี้ย
แสดงว่ามันพายแน่เลย
กัดแล้วมันปล่อย
กัดแล้วก็ปล่อย
ออกขวาแล้ว
หลบรัศมี ตัวเบ็ดป่ะ
ไม่โดนไม่โดนพี่ไม่โดน
ตอนวัดอะดิ เดี๋ยวให้บอก
<laughs> อันนี้เครื่องไม่แรงต้องจูงมา นี่ เจอเครื่องสามพันไหม ลองกลับแล้วครับผม ก็ได้สองตัว <laughs> คนโคตรเยอะแล้วครับวันนี้ก็สภาพหมาย คอกมีน้อยมากครับมีแค่ตรงนี้ครับเจอเจอประมาณสิบคอกประมาณสิบคอก รวมคอกแตกอะไรครับก็ เหมือนว่าปลามยังไม่ค่อยเกิดนะ คน เรือครับ เป็นสิบยี่สิบลำครับเรือเยอะมาก โอเคครับผมก็เนี่ยครับได้มา สองตัว โอเคครับผมก็สนุกไปอีกวัน อืม คอแห้ง กันหนึ่งวันละ อ่า ก่อยงานก่อย โอเคผม เราไว้เจอกัน